มาแต่ไสน่ะฮะ หมาน้อย หมาน้อยลุม หมาน้อยลุมบ่ เออ มาแต่ไสน่ะ มาแต่ไสเฮ้ย
แต่นา ดำนาสะลูก
ดำนา <laughs> หมาน้อยกัดเลย เออ ได้นมอีกมาดำนากะ ฮะ
ไปก็ต้องแวะ มาก็ต้องแวะ ไปละ พอเฮ็ดหยังล่ะ
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ
งาน
พบกับบิวตี้แขวเหียนอีกแล้ว
ฝนสิตกแล้วฮะ คือมาค่ำแท้ ฮะ
เปิดป้อนข้าวมาสิมาแบบกินข้าว
กินข้าวบ่ กินข้าวกับหยังเนาะ
กินยัง ข้าวกับหยัง
ข้าวกับหยัง ปิ้งปลา แม่นบ่ ตั๋วพ่อจัก หึ กินข้าวน้อย
ข้าวแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แกงไม้เช้าพุ ครับ สบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เพียงเนาะ เบิดหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่ง พบพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยพี่น้อง V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเนาะ คือว่าเฮามาไว มาแต่เว็นเนี่ย ว่าสิออกไปลัดน้องวิวตี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาแต่เว็นแน่พี่น้องเอ้ย ต่างสิมาฉีดยาหมาน้อยแน่ เพราะว่าหมาเฮาป่วยเนาะพี่น้องเนาะ มาฉีดยาฮอดกำหนด 3 มื้อ สามเทื่อตามที่หมอเพิ่นสั่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป มาหน่อยแม่ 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 เฮ็ดอะไรบาดนี่ เฮ็ดอะไรบาดนี่ เฮ็ดอะไรบาดนี่
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะก่อน <laughs> เออ คักบ่ ฮะ กินเป็นบ่แบบนี้ ฮะ ฮะ บ่ กินเป็นบ่ บ่แซ่บ แซ่บบ่ตัวนี้ ตัวนี้เด้ บ่แซ่บ เอา บ่แซ่บบ่
อู้ แล้วแตงโมหน่วยใหญ่แท้วะ อู้ แตงโมหน่วยใหญ่แท้วะ
เอาให้มี่ซะ บ่แซ่บ เอามือให้มี่เด้อ ของวิว ใช้มี่ได้มื้อนี้
มี่มีเป็นหน้าน้ำยาเลย
หึ
มามี่โตนงานแหละ มามี่นี่
มามี่โตนงานได้ อิ่มได้ สิกินตัวใดบัด กินตัวนั้น ตัวนี้อิ่ม เห็นลายอยากกินลาย เห็นลายอยากกินลายได้เนาะ อิ่มได้ตัวนี้ จะเอาตัวใดบัด แม่นบ่บาดนี่ จุบๆ พ่อพี่ละว่าไผจะไปจุบขนม ตะ ใช้ ใช้ ใช้น่ะ ใช้น่ะดุ เบิ่ง เบิ่ง แกะจับดี แกะจับดี ถุงยางสิขาดน่ะ แกะจับดี บ่ได้ครับ หึ หึ
หางมาเลย
แกะให้วิวแน่ ตัวนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนให้แม่เอาไว้ก่อน บ่ได้อยากกินคือเก่าแล้วน่ะ อยากกินนี้
เดี๋ยว เบิ่ง
เบิ่ง พ่อจะบอกวิธีแกะ เออ เฮ็ดจั่งนะ จั่งนะ
เอาของยังบ่ได้เก็บเลย
ยังบ่ได้เก็บหยังเลย อ๋อ พอแล้ว จีกออกยังหลายแท้นี่
โอ้ กินน่ะ เย็นดีเมืองลิ้นบ่นี่ บ่ เย็นดีเมืองลิ้นบ่ แบบใดวะ เย็นดี
นี่ เกือบตก เอาได้ไหม เอาไหม โอ้ ยุงหลายแท้ ไว้ได้จังหน่อยไปซักยาหมาน้อยได้ ยังบ่ได้ซักยาหมาน้อยอยู่
ลูกไม้ใหญ่แท้นี่
ชาวพันธุ์
โอ้
ลูกชาวพันธุ์ แตงโมลูกชาวพันธุ์
เสียง
กุ๊ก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 
ยังก็ว่ายังก็น่ากินมากบ่
น่ากินมากอีก เว้าไทยอีก
น่ากินมาก
น้ำก็บ่อาบ อันนี้หน้าก็บ่ช่วย อันนี้หัวมีแต่ขี้ตมแท้หัวนี่ ฮะ หาหน้าหาหอย แต่เฮ็ดคือคนหิวแท้เฮ้ย ฮะ เอาไปไว้นี่แล้วไผสิกินเบิดบาดเดียว ไผสิกินเบิดบาดเดียว จักหน่อยเป็นหวัดได้กินหลาย
แอบลุงพามาก็โลกหนึ่งเลยมันน่ะ มันคือขนมอะ
คนแข้วเหี้ยนกินนมลายเลยนะ
หวานจังฮะ ขอบคุณ หวานหวาน
นมโรเล็ต กิน พอเด้อบัดนี้ เอาไว้เด้อบัดนี้เด้อ ตัวดีนะ ตัวดีนะ เอาแรดนี่นะ นี่ฮูปมันมีฮูปมันอยู่ มีฮูปมันอยู่ นี่หมากกล้วย อันนี้หมากกล้วย หมากฮูปหมากกล้วย กินได้ ไปมันค่ำแล้ว พ่อสิมาซักยาหมาน้อย ใช้อันขากล้องแน่มาตั้งอยู่ ใช้ขากล้องแม่เอามาแต่นาอยู่บ่
มา
เอิ้นหมามาฉีดยาบ่ ฮะ เอิ้นมามันสิค่ำนะ ฉีดอีกมื้อนี้
ฉีดมื้อพอ
แม่น
ถ้ามันเหลือแล้วก็ซักวิวตี้ โอเคไหม
มันหันแหละ มันเริ่มหันแล้ว อันนั้นก็กั้น คือกั้นหมาน้อย ซื่อหากไก่ขึ้นไปขี้ใส่เก่าเฮือนกะ
อ้าว กั้นหมา
ที่บ่ฉีดก็บ่ฉีดดอก ไผสิฉีดคน พอฉีดหมาน้อยพี้ เอาเห็นตีนกันอยู่นี่ ประมาณเห็นตีนกันอยู่นี่ อ๋อ ผู้หอยกะ
ไอ้เนี่ยเป็นลงหาเรือแต่ตาละ
ได้หอยลายดี
เกือกขี้ตมก็เกือก
หอยขมพี่น้องเอ้ย หอยจูบ หอยจุ๊บนั่นแหละ หอยจุ๊บ
ต้มบ่ กินบ่ต้ม ต้มอยากต้มบ่
ต้ม ต้มกับเมี่ยนมะเขือเด้อ
ต้มกับเมี่ยนมะเขือเนาะ
แม่นๆๆ ต้มหอยกับเมี่ยนมะเขือ เดี๋ยวเฮาสินั่นก่อน
มาเลย อันนั้น
มาพี่
บ่ มาจับหมา
มาจับหมาให้พ่อพี่
ครบวิว
<laughs> วานนี่คืออยากจับ บ่แม่นเห็นขนมบ่
ไหนอะ
จัก
ตัวไหนก่อน
ฉีดอีกมื้อนี้ เอามาตัวไหนก่อนก็ได้
มาลูกมา
เพราะว่าเฮาฉีดไปอันสองมื้อแล้ว เพิ่นให้ หมอเพิ่นให้ฉีดสามมื้อ
เอาสะโพกหรือเอาคอ
เอาสะโพกแหละ คอละหลายมื้อ นี่เฮาสิฉีดอีกมื้อสุดท้ายแหละ
อันนั้น
ให้มันนั่น ให้มันนั่นกันไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นโรค เฮาปัวบ่ทันสองโต ตัวหนึ่ง
ตัวนี้นะ ห้องก็มูตัวนี้นะ
นั่นก่อนพี่น้อง จับจะบี จับจะบี
จับแค่นี้มันก็ร้องแล้วตัวนี้นะ มันดิ้นตัวนี้นะ ก็มันสิเจ็บนะ
กินนะ มาขนาด
มาขนาด อย่านะ จะไปถึกมือกันนะ อ่ะ มันดิ้นเด้อ
เข็มบ่นั่นเนาะ
เข็มยาแดงนะ เบิ่ง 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 สิจับขาให้
เออ
อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น อย่าดิ้น
อย่าดิ้น
เจ็บแล้ว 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 ฟ้าวมานี่แหละ ฟ้าวมา ยันว่าถ่าอันนี้ซักยาหมาน้อยแหละ เลยฟ้าวมา
เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
อ่ะ เสียงคน ไป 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 ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่
อีกบาดนึง อีกบาดนึง
อีกบาดนึงลูก อีกบาดนึง แล้วมือสุดท้ายแล้ว มือสุดท้ายแล้ว ค่ะ เอาลำ ลำมามู เอาลำมาปื้อครับ
จับตัวนี้ จับตัวนี้ เจ็บ
อย่าดิ้นเด้อ
นี่จะเป็นยาวิตามิน
ไป มันเป็นนี่แล้ววิว มันเป็นนี่แล้ว ลาบู ลาบูบูเป็นนี่แล้ว เป็นนี่แล้ว ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้อ่ะ สาหัสกว่าหมู่ ชื่นละ
ชื่นแล้ว เป็นยังเนาะ
มาจับได้ปะ
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เพราะว่าเฮาฉีดกล้ามคอ
สองมือ
สองมือแล้วพี่น้องเปลี่ยนจุดฉีด
จับต่ำแท้เลย
เจ้าบ่จับจะดีจับจะดีนะ
เดี๋ยว จะบดหนีบขาไว้ค่ะ
อะไร
บ่เบิดซ้ำมาจ้างนี่ถ้าบ่เบิดบ่เป็นหยัง
บ่ว่าจะเป็นหยังว่าฉีดครบตาม
ตัวใดเอ้ย โอ้
ตัวลำ
ดำปื้อ
ตัวลำลูกตัวลำ ลำปื้อ เขาฉีดครบอัน3 มื้อเนี่ยคือว่าจบ เพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดหายาเบิด
ไหนวะ
เขาฉีดตามกำหนด
ได้ต้องหนีบขาไว้อ่ะเพราะเอาขา
ได้แล้ว
นั่นแน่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 ดื้อ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก
ดื้อ ดิ้นยิ่งเจ็บดิ้นยิ่งเจ็บ เออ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 
อย่าเด้ออย่าเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง จับ จับไหมจับไหม จับก็เอากล้ามคอก็ได้กล้ามคอก็ได้ตัวยาวิตามินมันบ่นั่น
ฮะ ยังตัวไหนมาดิติ
ยังตัวใดยังตัวใด
โมแม่นยังตัวไหนแม่ว่าน่ะ
ยังอีกตัวนึง เออนั่นแหละนั่นแหละยังตัวนั่นแหละ เออวิวมาชีดดิ
ของใครบ้าของใครตัวนี้ ตัวนี้มันแห้งนะพลอย ตัวนี้มันแข็งแรงนะนี่พ่อบ่
ยังกล้ามคอก็ได้
แข็งแรงนะเนี่ย อย่าเอาบนเก่าแล้ว
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังบ่เจ็บบ่เจ็บ นะอีกเข็มนึง อีกเข็มนึงอีกเข็มนึงบ่เจ็บบ่เจ็บ
เย้
เช้าแล้วบัด
ไป
เช้าแล้วเช้าแล้ว มาเบิ่ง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 มันผม เจ็บลูก เอาบ่ายก็บ่ได้บัด อ้าว
เจ็บแห้งอะไรตัวนั้น
เจ็บแฮงพี่น้อง นี่ตอนแรกคิดว่าสิเราสิบ่รอดแล้วตัวนี้นะ หาในครบ3 มื้อแล้วบ่เป็นหยังชื่นขึ้นได้เริ่มเลียเข่าแล้วบัด
เอาบ่ทันตัวนึง
แต่กี้บ่อยากเลียเข่า แต่กี้บ่อยากเลียเข่าเนาะพี่น้องเนาะน้องวิตี้เนาะ โดยแต่ไปจริง วิตี้นี่แขวเหี้ยนบ่ มันได้กินนมแน่ <laughs> ລາວເຈັບຕົວນະ ມັນພວກນັ້ນ ພວກທີ່ມັນຈະແຂງແຮງນະ ມັນກໍຊິແຮແນ່ ເພາະວ່າໝາເຮົາມັນເປັນໂລກ ມັນກຳລັງຖືກຊ່ວງໂລກເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເຮົາລ້ຽງ ແກ້ພີ່ ດຸມຮະ ພໍເຮົາລ້ຽງອັນໝານີ້ ເຮົາຕ້ອງສັກຢາກັນທຸກຕະຫຼອດນະ ຊັ້ນນະມັນບໍ່ຍັງ. ບໍ່ໄດ້ກວດເລີຍ ລົມຈັກລົມຈັກຫຍັງພັດ ໝານ້ອຍຄາບໝາກມ່ວງໝາກໝ້ຽງມາ.
ໂອ້ຍ ປະໃຫ້ໝານ້ອຍຢູ່
ກູ້ໄວ້ກ່ອນ ໝານ້ອຍມັນຢາກຂຶ້ນໄປເທິງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ກັນໝານ້ອຍ ບາດນັ້ນກໍຍັງເຫຼືອໄກ່ ພວກໄກ່ພວກຫຍັງຂຶ້ນໄດ້ຄືເກົ່າ ເຮືອນກໍມັນບໍ່ມີແນວກັ້ນຕົງນີ້ ບໍ່ມີກັ້ນ ບໍ່ມີທີ່ກັ້ນລະບຽງ ກໍເລີຍນະ. ກິນອີກແລ້ວ ກິນບາດນີ້ພໍເດີ ເດີ ກິນບາດນີ້ພໍເດີ ກິນບາດນີ້ພໍ. ພໍບັດ ພໍແລ້ວ. ຝົນກໍຊິຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຝົນກໍຊິຕົກແລ້ວ. ຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນ. ຄິດວ່ານັ້ນ ວ່າຊິມານັ້ນໂລດ ວ່າຊິໄປລັດໂລດ ມາຮອດພ້ອມກັນເນາະ. ວ່າຊິໄປລັດຢູ່ເດ້ ກຳລັງເອົາ ຮະ ກຳລັງເອົາເຄື່ອງຂຶ້ນມ້ຽນເນາະ ວິວຕິ. ແຊບບໍ່ຂະໜົມນະ? ເອື້ອຍບໍ່ມາລະກິນແຕ່ຂະໜົມອັນນີ້. ເອື້ອຍໄປນາປະແລ້ວ. ຜ້າຫຼັງແທ້ເລີຍ. ອ້າວ ຖົງຢາງປິວຕົກແຫຼະ ຖົງຢາງລູກແຕງໂມປິວຕົກແລ້ວມາກິນ. ເກັບໄວ້ເດີລູກ ເກັບໄວ້ໃຫ້ເອື້ອຍກິນນຳເດີ ໜຸ່ມເດີ. ຈັກໜ້ອຍເອື້ອຍມາເດ້. ເປັນຫຍັງ? ມີນະ ມີ ໂອ້ ກິນຫຼາຍແທ້. ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ໄວ້ກິນອື່ນແດ່ ໄວ້ຫຼາຍເດ້ນີ້ ໄວ້ຫຼາຍເດ້ນີ້. ກິນໝາກກ້ວຍ ກິນຂະໜົມໝາກກ້ວຍ. ກິນຫຼາຍຫຼາຍ ແຂ້ວຫຽດນະ ແຂ້ວແຮງກະທ່ຽວ ແຂ້ວແຮງຫຽດ ຜູ້ຍິງໃຫ້ຊີ້ເບິ່ງ ແມ່ໃຫຍ່ເບິ່ງຜູ້ໄປ. ຮະ ເບິ່ງຂີ້ຕົມນະ ໂອ້ຍ ໜ້າມີແຕ່ຂີ້ຕົມມານີ້. ຈັກໜ່ອຍອາບນ້ຳເດີ ຈັກໜ່ອຍເດີ. ມຶງພໍຍື່ເອົານັ້ນກ່ອນ. ເອົາຖົງຢາງນີ້ນະ ຕົກນະ ເກັບໃສ່ຖົງຢາງ ເກັບໃສ່ຖົງຢາງ.
ใส่ถุงยาง กินมะกล้วยละพ่อเด้อ เด้อมา มาแจ้ให้ แตงโมได้บ่กินบ่แตงโม กินนมในพอกินกล้วยพอ กินกล้วยพอ ไป กล้วยแท้ อันนี้ก็ไว้ก่อน ขนม ยุงหลายแท้พี่น้อง ยุงหลายเลย เป็นอะไรไปนาม่วนบ่ ฮะ ไปนาน่ะม่วนบ่ ม่วน แซ่บบ่กินนมแซ่บ
พ่อมาอยากรู้
เออพ่อมาแต่ด่านนู่พุ่นแหละพ่อมาแต่ทางด่านนู่พุ่น
อยากไป
อยากไปใช้เงินน่ะ บ่มีบ่มีก็บ่ได้ไปเด้
คือรู้แหละ
ชื่อหนุ่มบ่ได้ ตัวชื่อหนุ่มบ่ได้พ่อว่าอยู่ ที่ว่ามาคำยันว่าบ่ทันซักยา ทันว่าบ่ทันฉีดยามาเนาะ
นอนนาบ่
แม่นมันเฮาฉีดเคยฉีดประมาณ5 โมงอะ ถึงช่วงก็ฮอดขวบมันเฮาก็ต้องฉีด
ข่อยก็ฟ้าวมาคือกัน
ฉีด เพราะมันชื่นเบิดกูโตได้พี่น้อง นั่นเบิดกูโตได้ ครบแล้วบัดนี้ หยอกกันได้พี่น้องเอ้ย หยอกกันนะ น้อยน้อยน้อย น่าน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  น่าน ใกล้ป้าได้เชยเจ้าเกลือแล้วเจ้าอัน
ลืมเอากระแจมา
มาเอากระเจมาครับ บ่ได้เกลือบัด พี่น้องเนาะเงียบเหงาเพราะว่า ต่างคนต่างออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบพี่น้องเอ้ย นั่น เงียบเหงาเนาะ มีตีเนาะหาหมุนเข้ามายังนี่ หมุนเข้ามายังบัดนี่ ฮะ ฮะ น้ำลายเหย น้ำลายเหยเยืดอันนี้หมุนเข้ามายัง มาแต่หน้าติลูก ไปหาหอยนะ วิวบ่ วิวว่าไปหาหอยนะ หึ บอกปลาลุงอยู่วิวเฮ็ดในได้หาหอยบอกปลาลุงอยู่ ฮะ บอกนะไหม เอาเดียดินรวบๆอยู่นี่เฮ็ดเป็นได้ย่านแท้เนี่ยฮะ ฮะอ้างแต่แค่เหียนแท้บัด ย่างมาได้ลูกเมื่อยบ่ย่างมาน่ะ ฮะ
เที่ยวไหน เที่ยวไหน
เมื่อยบ่ย่างมาแต่นานน่ะ เจ้าถ่าพ่อบ่พ่อคือบ่มาเอาบ่
เมื่อยจังได้ขี่คอแม่
เจ้าขี่คอแม่บ่
พ่อมามาเอาของวิว
พ่อบ่มาเอาวิวเลย ให้วิวกับแม่ย่างมาบ่ พ่อมาบ่ทันวะ <laughs> ພໍ່ມາບໍ່ທັນຊ້ຳ <laughs> ມາບໍ່ທັນບິວຕີ້ຊ້ຳ. ເອົາ ບິວວ່າຢາກເມືອ ຢາກເມືອຊິ ໂດຍແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເມືອແມ່ ເມືອແມ່ຊິ.
ເມືອພໍ່ ເມືອພໍ່.
ເມືອພໍ່ ເມືອພໍ່. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເພື່ອຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ມີແຕ່ວ່າອັນມາໂດດແວະຕະຫຼາດ ຊື້ໝາກໂມ ອັນຊື້ອັນນີ້ ຊື້ຂະໜົມມາຕ້ອນລູກນະ ຕ້ອງຊື້ມາຄູ່ມື້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວບັດແລ່ນຕ້ອນ ມາແລ່ນຕ້ອນ ບໍ່ມີບັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍ. ເບິ່ງແນ່ ໝານ້ອຍຄາບຂະຫຍະມານະ ຈັກໜ້ອຍໃຫ້ແມ່ເຈົ້າລົງຫາຈູດເດີ ມີແຕ່ອັນຂະຫຍະຖົງຢາງນີ້ ຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຈູດເລີຍນະ ຈັກໜ້ອຍແລ້ວລົງຫາຈູດ ມັນເປື້ອນແນ່ນີ້. ໃຄຢູ່ດອກມັນອັນນັ້ນແຫຼະ ມີແຮງແລ້ວ ບັດນີ້ໝານ້ອຍມັນເຊົາແລ້ວ ມັນກິນເຂົ້າເບິດທຸກໂຕແລ້ວ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ ຖ້າວ່າຜິດພາດການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ ເພາະວ່າຟ້າຫຼັງຝົນກໍຊິຕົກພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢ່າຈົກປາກລູກ ຢ່າຈົກປາກ. ບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ບາຍ. ບາຍບາຍ. ມື້ນີ້ຄືບໍ່ເຫັນພໍ່ນະ ປ້າລຸງເບິ່ງເລີຍມື້ນີ້. <laughs> ພໍ່ບໍ່ໄປເອົາວິວຕິ? ວິວຍ່າງມາຕິ?
ຍ່າງມາແມ່.
ຍ່າງມາກັບແມ່. ເມື່ອຍບໍ່? ຢາກຂີ່ລົດ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ບາຍດີ.
ບາຍບາຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.